เพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าครับผมนี่ครับ หอยเชอรี่นะครับผม ครับสวัสดีครับผมครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดกันอีกแล้วนะครับหมายก็หมายเดิมนะครับที่ว่าเห็นด้านหลังผมนะครับหมายที่ว่า
สวัสดีครับ ฟิชชิ่งยะลา หมายดงปลาช่อน
หมายดงปลาช่อนก็หมายนี้ที่ว่า เล็กฟิชชิ่ง กับผมนะครับบ่าวเด็กใต้คนเดิมมาใส่กับเหยื่อรอบก่อนก็คือเหยื่อเนื้อไก่ เนื้อหน้าอกไก่สดนะครับ เพื่อนๆก็
ก็ได้ปลาหมอไปหนึ่งตัววันนั้น
ได้ปลาหมอไปหนึ่งตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าโดน ปลาน่าจะปลาแน่นอนครับผม
อย่างน้อยๆก็2 กิโลอ่ะที่ว่าตาเบ็ดหักไปเลยอ่ะตาเบ็ด
อย่างน้อยๆก็ ใช่ครับผมก็ลากเข้าก็ไปคันเบ็ดงอเลยครับแล้วก็ตาเบ็ดหักเลยเสียดายมากครับก็วันนี้จะมา ใส่กับเหยื่อหอยเชอรี่ นะครับผมเผื่อว่าไอตัวที่ว่า มันกินไก่ของเราไปตาเบ็ดหักเผื่อว่ามันจะมากินอีกรอบนึง
ใช่
เพราะว่าเหยื่อหอยเชอรี่นี่เด็ดแน่นอน
เด็ดแน่นอนมันก็หลายวันแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
คงจะปากคงหายเจ็บแล้วแหละคงจะมากินหอยเชอรี่แล้วรอบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า หยุดไปก็หลายวันหลังจากที่ว่าใส่กับเหยื่อหน้าอกไก่วันนั้นก็ประมาณ3 วันอะ 3-4 วันอะ
3-4 วัน
ใช่ครับก็วันนี้ เอาเหยื่อเด็ดเลยครับเหยื่อหอยเชอรี่ เผื่อว่าไอตัวที่ว่ามัน เอาตาเบ็ด เราไปนะครับจะกลับมากินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปใส่ไปล่ากันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผม
เลยครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
จะสุดยอดเลยครับ พี่หลาม ใส่กันเลยนะครับผมเพื่อนๆ
คุณเรือนไม่มาที่ผาที่
ใส่กันเลยนะครับท่านผู้ชม
ได้ไหม
ก็วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับผมแงะเอาเฉพาะปากหอยมันนะครับ
ปากหอยนะครับ
ปากหอยเชอรี่นะครับ ไม่ใช่ปากหอย มันคิดได้หลายแง่หอย
ใช่ คิดได้หลายมุม
ใช้ได้หลายมุมนะครับแต่ว่านี้หอยเชอรี่นะครับผมแงะเสร็จแล้วก็
ดูครับเพื่อนๆดูครับ
ใช้ตาเบ็ดนะครับ แล้วก็พับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆพับให้งานนี้ครับ ปลายแหลมๆมันโผล่แบบนี้ นะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็โยนไปเลยครับ มันถึงดินอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่งคันนะครับ ออกมาดูวิธีการแควกหอยก่อนครับเพื่อนๆ
เฟกนะครับ
แควกหอยนะครับนี่ครับเอามีดจิ้มตรงนี้นะครับแควะแล้วก็ แงะออกมานะครับนี่ครับ มันก็ออกแล้วครับวิธีการแควกหอย
เฟกดีๆ
เพื่อนๆอย่าคิดไปอย่างอื่นนะแควก
เฟกดีๆนะ
หอยเชอรี่นะครับ
เอ้ยหอยตกเลย
นี่ครับเล็กจริง
โอเค ใส่ให้ดูแค่คันนี้คันเดียวนะครับเพื่อนๆ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ใส่กับบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิม เด็ดแน่นอนหอยเชอรี่ได้ตัวอยู่แล้ว
ไม่เคยผิดหวังครับหอยเชอรี่
แต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมนี่ครับ โยนไปเลยครับโอเคครับค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับจะสุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่หลาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็สวัสดีกันอีกรอบก็สวัสดีตอนใกล้เที่ยงแล้วครับตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้ว
10 โมงประมาณ 10:50 นาทีครับผม
พอดีช่วงเช้าก็ไม่ว่างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับผมที่ว่าใส่เบ็ดกับเหยื่อหอยเชอรี่
ครับ
แล้วก็ต้องการที่จะล่าตัวที่ว่ามันหลุดไปวันก่อนด้วยที่ว่าตาเบ็ดหัก
ใช่ ที่ตาเบ็ดหัก ต้องอย่างน้อยๆอัพแล้วก็2 กิโลขึ้นอ่ะ
ใช่ครับผมก็อยากรู้นะครับว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนแต่ไม่ทราบว่ามันจะมากิน หรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่แน่ครับ ในน้ำ
มีปลาในนามีข้าว
อะไรมันก็ เกิดขึ้นได้นะครับผมไปลุ้นกันเลยครับผมจะสุดยอดเลยครับ
ไปกันเลยครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่หลาม
ดงปลาช่อนครับเพื่อนๆ ตอนนี้บ่าวเด็กใต้คนเดิมเดินลงไปแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
หมายนี้ไม่เคยผิดหวังครับผม
กระเหยื่อหอยเชอรี่ได้ตัวอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่า
ไม่ได้โม้นะครับเพื่อนๆของจริงครับ
จะได้มากได้น้อยก็ไปลุ้นกันเลยครับผม
มาเลยครับเพื่อนๆตามมาเลยครับผม
คันแรกคันแรก
มีตัวหรือเปล่า
โอ้
แห้วครับ
มีเหยื่อครับเล็กฟิชชิ่ง
เหยื่อยังมีอยู่ครับเพื่อนๆ
เหยื่อยังมีเราใส่ไว้เหมือนเดิมนะ
ไว้เก็บตกครับ
ไว้เก็บตก
ไปลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวังครับ ไม่ได้โม้
<laughs> มีหรือเปล่าครับคันที่สองโอ้เหยื่อมีครับ
แห้วครับผมเหยื่อมีอีกแล้วครับ
เด็ดหรือเปล่าเด็ดหรือเปล่า
ไปลุยกันเลยครับผม
แต่ถ้าน้ำเยอะๆแบบนี้ส่วนมากมันจะไม่ค่อยจะเด็ดเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า
ตัวเลย ไม่เหมือนตอนน้ำลดน้ำประมาณเทียมหน้าแข้งอะนะ
เหยื่อมีครับ
ช่วงน้ำประมาณหน้าแข้ง
นี่คือน้ำมันเยอะเกินนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะครับผม
น้ำมันเยอะ คันนี้น่ามีลุ้นครับทุกคน
เหยื่อมีเล็กจริง
โอ้เดี๋ยวมีครับ
เหยื่อมีทุกอันเลยทำไมรอบนี้
มีทุกคันเลยครับผมเหยื่อ
ค่อยเก็บตกลานะ
ดูครับเพื่อนๆครับไว้แต่เก็บตกได้
เหยื่อมีครับ
มีครับ เอาครับเพื่อนๆมาลุ้นคันนี้ครับ
ไม่แน่นะครับ
มีตัวหรือเปล่า
โอ้ยเล็กไปจริงตาย
ตายแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
เสียดายครับเพิ่งตาย
เพิ่งตายครับผม
ตายยังใสอยู่เลยโอ้โหหมานๆครับหนึ่งตัวครับสุดยอดไปเลยครับพี่หลาม
นี่ครับ บอกแล้วนะครับไม่พลาดอยู่แล้วเหยื่อหอยเชอรี่
ไม่พลาดครับ เพิ่งตายเพิ่งตายมั้ง
โอ้ยกลืนเลยเล็กไปจริง
โอ้โห
เพิ่งตายนะ
เพิ่งตายเพิ่งตาย ตายังใสอยู่เลยเพื่อนๆดูครับ
นี่ครับส่วนมากหอยเชอรี่ มันจะกินทุกตัวครับ กลืนทุกตัวครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ากินนะครับมันกินอยู่แล้วนะแต่ว่ามันกลืนทุกตัวเลยครับ
กลืนทุกตัวเลย
ดูครับติดข้างปากแบบนี้นะครับ การแกะก็มีอยู่แล้วนะครับผมในคลิป นี่ครับ
ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำให้ดู หลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็
เข้าไปดูได้ครับผมวิธีการปลดปลาช่อน
ติดเข้าไปดูได้ครับผม
โดยที่ว่าเราไม่ต้องตัดสายเบ็ด
ง่ายๆครับไม่ยาก หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
โอเคครับ
มีเหยื่อมีเล็กไม่จริง มันยังติดอยู่เลยนี่
ใส่ไว้เก็บตกเก็บตกเก็บตกต่อทุย <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วครับผม
นี่ครับ
โอเคครับ ไป หนึ่งตัวครับมาแล้วครับผม
มีครับเหยื่อ
ดีว่ามันติดให้หนึ่งตัวนะโม้ไว้เยอะ <laughs> โม้เพื่อนๆไว้เยอะครับ
โม้ไว้เยอะ คอยดูว่าจะได้กี่ตัว
โอ้
เหยื่อมีครับ
เดี๋ยวมีอีกแล้วครับผม
นี่พรุ่งนี้มาดูได้อีกรอบนะครับผมเหยื่อมีเกือบทุกคันเลยครับ
โอ้โห
หมายน้ำมันเยอะด้วย
น้ำเยอะน้ำเยอะ
หมายนี้ต้องรอให้น้ำมันแห้งกว่านี้ดูครับเหยื่อยังมีเลยครับ ดึงมาติดกัดแล้วเล็กฟิชชิ่ง
อุ้ย นึกว่าใต้ตัวว่ะ
ดึงมาติดกัดแล้ว
โอ้โห
อร่อยเล็กฟิชชิ่ง
ไปเลยไหม
เม็ดบัว เอาเพื่อนๆกินเม็ดบัวก่อนครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นประโยชน์ด้วยครับเม็ดบัว ครับผม ก็มาดูผลงานวันนี้นะครับ ที่ว่าใส่เบ็ดกับเหยื่อหอยเชอรี่นี่ครับเพื่อนๆหนึ่งแต้มหนึ่งตัว โม้เยอะเลย
โม้ไว้เยอะ
<laughs> ก็
น้ำมันขึ้นด้วยแหละ
น้ำมันขึ้นมาเยอะด้วยนะครับน้ำมันเยอะแล้วก็ปลามันคือออกหากินไปทั่วนะครับก็เลย ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ นะครับก็ถือว่ามีผลงานให้เพื่อนๆได้ลุ้นได้ชมกันอยู่ก็ถือว่าก็สุดยอดเลยครับพี่หลามนะครับผม
พี่หลาม
ก็เหยื่อยังเหลืออีกเยอะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยพามาดูเก็บตกกันอีกรอบนึง นะครับว่าจะได้ตัวเพิ่มอีก หรือเปล่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อน นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาแล้วก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ก็ลากันก่อนครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดแล้วครับพี่หลาม
พี่หลาม โอ้ มันเลยครับ
ครับ
เม็ดบัว
เม็ดบัวอร่อยครับผม
พอได้กินครับเพื่อนๆนี่ครับข้างหลังผมป่าบัวนี่คือเอาได้เลยครับ
อร่อยครับ
เม็ดบัว เนี่ยครับอยู่กับธรรมชาติใช่ไหม
<coughs> อยู่ธรรมชาติครับ
เล็กก็จริง
หาอยู่หากินครับ
หาอยู่หากินครับ ก็
ยิ่งกินยิ่งมันครับผมอร่อย
กินก็ปลอดภัยด้วยไม่มีที่ว่าใส่
ครับ ไม่มีสารพิษ
สารพิษใส่ยานะครับของไม้ธรรมชาติแบบนี้
ใช่
โอ้ ก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ เม็ดบัวเป็นยาด้วย
เป็นยาแก้อะไรครับผม
ก็
ความดัน
เหมือนกับว่าใครที่ว่า ถ่ายไม่เป็นเวลา กินไอ้นี้คือมันจะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ที่ผมรู้นะ
ครับครับ อ๋อมันช่วยได้เยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า มี พี่เขาซื้อทุกวันเลยคือจะกินตอนเช้า คือระบบขับถ่ายพี่เขาถ่ายไม่ดีไงก็เลยซื้อเม็ดบัวไป เห็นผลแล้วก็มีประโยชน์ด้วยครับ
ครับ
ครับผม
ลาก่อนครับผม